สวัสดีครับ dragoNogarb ครับ วันนี้เราจะมาตีดันประจำวันครับ ดันเขาวงกตของอาไลอาลีเว้ยนั่นแหละครับ ของอาลี ในระดับความยากโหดนะครับ ของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงในระดับความยากเนี่ยของรางวัลมันจะเป็นอุปกรณ์6ดาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในระดับความยากโหดเนี่ยของรางวัลต้องโหดกว่าเดิมใช่ไหม แต่มาดูไม่ได้นะครับ ผมก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของรางวัล7ดาวครับ <laughs> ไม่ใช่ เป็นอุปกรณ์6ดาวนั่นแหละผมว่าอันเนี้ยนะ ส่วนไอ้อันเนี้ย ไม่รู้อะไรเหมือนกัน อาจจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าของมันกากอะกล่องมันกาก ผมไม่แน่ใจด้วยว่าให้มา2อันหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ส่วนศัตรูนะครับศัตรูก็คือ3หนุ่มนักรักครับผม นักรบเว้ย คนแรกคือลุคครับผม ความสามารถ ลดตอบโต้ปกตินะไม่มีอะไรเลย ความสามารถเดิม ถ้าโจมตีก็เป็นลดป้องกันครับ เป้าเดียวเฉยๆ อันนี้ก็ buff ตัวเองครับเพิ่มพลังป้องกัน อารากอนก็เป็นลดพลังโจมตีฝั่งเรา แล้วก็ ลดความเสียหายที่ได้รับฝั่งตัวเองนะครับ ก็คือเพิ่มพลังป้องกันนะคล้ายๆเพิ่มพลังป้องกันนะครับ อีกท่าหนึ่งก็เป็นท่าโจมตี 250% 3 เป้าจ้ะทะลุป้องกันด้วย แรงมาก อันนี้เป็นลดอัตราคีครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับลดป้องกันเป้าเดียว แล้วก็ลดกายภาพ ลดโจมตีกายภาพ ของลุคนี่ลดป้องกันเหมือนกันปะ ลดป้องกันเหมือนกันด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของศัตรูทีมนี้นะครับ มันขาดอยู่2อย่างครับ อย่างหนึ่งเลยคือท่าที่โจมตีหลายๆฮิตครับ เพราะฉะนั้นลินลิโป้ ตัสคาวอะไรเงี้ยจะค่อนข้างอยู่ได้สบายครับ นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่าเร่ง turn ครับ เพราะฉะนั้นกีพลังแทโอก็จะอยู่ได้สบายคริสด้วยนะครับก็อยู่ได้สบายเพราะว่าเขาไม่มีเร่ง turn ไม่มีท่าตีหลายเป้าด้วย โอเค คราวนี้มาดูทีมครับ ทีมผมที่ใช้ก็จะเป็นลินยืนหลังตัวเดียวครับลิโป้ยืนหน้านะครับ แล้วก็ กีพลังกับแทโอนะครับ เอามาเป็นอมตะครับ อีกตัวหนึ่งคือ S ครับผมสำหรับ S ที่ผมใส่มาเนี่ย เพราะว่าผมยังทำปัสคาวได้ไม่ถึงไหนนะครับ แล้วก็ที่ใส่ S มาเนี่ย เพราะว่าผมต้องการให้จบ wave แรกเร็วๆที่สุดนะครับ ก็เลยใส่ S มา ที่ทำไมต้องจบ wave แรกเร็วๆที่สุด เพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวอธิบายข้างในแล้วกันนะครับ มาเริ่มเลยครับ wave แรกให้ S ใช้ท่า ตัวเดียวครับทำไมถึงต้องใช้ท่าตัวเดียว เพราะว่า อารากอนเนี่ยมันมีท่าเดียวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่อารากอนใช้ท่าแล้วเนี่ย ถ้า wave 2ผมต้องการที่จะได้ออกท่าก่อน ผมต้องไม่ใช้ท่าอีกแล้วนึกออกใช่ป่ะ เพราะว่าฝั่งเขาใช้ท่าแล้วก็ฝั่งเราใช้ท่ามันจะสลับกันอย่างนี้ เมื่อกี้อารากอนใช้ท่าแล้วถ้าผมใช้ท่าอีก พอถึง wave 2ปุ๊บฝั่งเขาจะได้ใช้ท่าก่อน นะครับ ผมก็เลยต้องใส่ S มาเพื่อที่จะให้จบ wave แรกให้เร็วที่สุด นะครับ การที่จะจบ wave แรกให้เร็วที่สุดเนี่ย พอใส่ S มาแล้วอย่างเงี้ย มันจะช่วยทำให้จบ wave แรกให้เร็วที่สุดได้ง่าย เพราะว่าเราจะตีแรง ตีแรงมากด้วยนะครับ นั่นแรงมากเห็นไหมสำหรับรอบนี้นะ โอเค ผ่านแล้วนะครับ คราวนี้ wave 2เราก็เริ่มออกท่าทางได้แล้ว คราวนี้ S จะตายก็คง ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ก็คือ S มันมาถึงจุดสูงสุดของมันแล้วครับ <laughs> คือถ้า S อยู่รอดไปได้ก็ดีครับ แต่มันมีพวกท่าแรงท่าหมู่ท่าอะไรพวกนี้ S ไม่น่าจะรอดครับ เนื่องจากมันเป็นตัวเดียวที่ไม่อมตะเหมือนคนอื่นเขาอะนะครับ คนอื่นเขาอมตะแบบโคตรๆนะครับ โอเคเอา S ฝากทิ้งท้ายไปซะหน่อย นะครับ ไปจ้ะ ไปจ้ะ S เดี๋ยวเขาได้ใช้ท่าก่อน เขาใช้ไปแล้ว คราวนี้ S ได้ใช้ท่าก่อน จิ้มไป โอเค ชันเซเลอร์เป็นเป้าแล้วนะ เตรียมตัวตายได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> สำหรับ step นะครับ โอ้ โชคดีนะที่ไม่โดน S <laughs> โอเค แต่กีพลังเราล้มแล้วครับ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยดี เราต้องรีบจบครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพอตัวอมตะมันล้มเนี่ย ถ้าเรามากักท่าไม่ยอมใช้ท่า turn มันจะเดินใช่ไหมครับ พอ turn เดินเนี่ย พอผ่าน wave ท่าอมตะมันไม่ได้ reset นะครับ คือสมมุติแบบว่า ปกติมันกันมันเป็นอมตะ3 turn อย่างนี้ใช่ป่ะ คราวนี้พอ wave นี้มันผ่านไปแล้ว2 turn เงี้ย เข้า wave หน้ามันจะเหลือ turn เดียวนะครับ ก็เลยจะต้องรัวนิดนึงนะครับสำหรับ wave นี้เราต้องจัดเต็มครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยไหม แต่ต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะ แต่วิธีที่ผมใช้ประมาณนี้ ซึ่ง มันใช้เวลานานนะครับ มันใช้เวลานานนานพอสมควรเลย เพราะว่า ศัตรูแม่งถึกมากอ่ะ ขนาดนี้กูใส่ S แล้วนะเนี่ย คือตอนแรกผมก็คิดว่าอยากจะใส่พวกคาม่า พวกไอรีน หรือเดลโลน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเพิ่ม buff นะครับ ซึ่ง โอ้ยากอ่ะ เพราะว่าไอตัวพวกนั้นมันตายเร็วกว่ามากครับ จริงๆ เดลโลนอาจจะพอได้นะครับสำหรับใส่แทนลิโป้นะ อ้าวเฮ้ยแทโอไปด้วยแล้วว่ะ ไปจ้าสกิดอีกหนึ่งที อย่างนั้น คราวนี้เอสเรารอดไปถึง wave 3ด้วยว่ะ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์คอนแวนมาก <laughs> ไป จัดไปจัดไป คราวนี้ลินออกท่า อันนี้สามตัวแล้วนะครับ โอ้โหเลเวลเยอะด้วย ไปไหมเนี่ย ไปลินออกท่า จึกจักจึกจัก แรงอยู่แรงอยู่ ใช้ได้อยู่ครับอย่างนี้ เอ้ยเขายกโล่ด้วย เอสเราจะได้รอดไปอีกสักนิดหนึ่งครับ ให้พอเราใช้ท่า2ท่า3ท่านะครับ <laughs> สลับตำแหน่งครับ ยืนตรงไหนก็ได้ ได้หมดถ้าสดชื่น เดี๋ยว โอ้โห ไม่โดนเอสรอดไป ยังได้อยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยคือมันเป็นจังหวะแบบว่า นัวไปเรื่อยๆอ่ะ นัวไปเรื่อยๆมากกว่า คือฟันไปเหอะครับ มันไม่มีแบบตุ้มเดียวตายแล้วครับ มันต้องค่อยๆสะสม damage ไปเรื่อยๆครับ S กู trigger skill แล้วครับ เกือบตาย แต่ S ยังยืนอยู่ได้ครับ อย่างนี้ก็น่าจะยังสบาย ขอ S ฝากไลน์ไว้หน่อย ก่อนจะตายนะครับ ก่อนจะขึ้นสวรรค์นะครับ เนี่ยก็จะค่อนข้างสบายเห็นไหมครับ เพราะว่า มันตีโดนลิโป้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าหลายฮิตก็ไม่มีประโยชน์ครับ กันนับเป็น1ฮิต เอ้ย กันนับเป็น1 void shield เหมือนกัน ปาหอกมาแล้ว โดนลิน ไม่เป็นไรครับ ต่อครับ step ท่า อ้าว กดผิดท่านะครับ ต้องกดของลินดีกว่า ไม่เป็นไร ท่านี้ก็ได้ครับ step ก็จะประมาณนี้นะครับ คือเราจะเน้น เอา S ไว้เอา S ยืนไว้วัดดวงอะแหละประมาณนั้นคือเผื่อมันอยู่รอด ถ้ามันรอดเนี่ยเราก็จะจบได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้ามันไม่รอดเนี่ยก็ ค่อยๆสะกิดไปครับ <laughs> แข่งกันสะกิดนะครับ คือเขาก็ตีเราไม่ตาย เราก็ตีเขาไม่ตายอย่างเงี้ยถึงจะโอเคครับ เรียบร้อยครับผม 6 นาที อันนี้โชคดีนะครับที่ S อยู่รอด ถ้า S อยู่ไม่รอดเนี่ยก็จะตีนานมากกว่านี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ มาดูของรางวัลกันดีกว่า เราจะได้อะไร ของรางวัลมันไปส่งลงกล่องนู้นใช่ไหม โอเค ไปดูของรางวัลกันสิ ของรางวัล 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 อยู่หน้านู้น โอเค ของรางวัล What What แค่นี้เหรอ เดี๋ยว ของรางวัลมันต่างอะไรจากเดิมวะเนี่ย โอ้ย กดผิดอัน ของรางวัลมันต่างจากเดิมด้วยเหรอเนี่ย เงากูไปไหน นี่ ไม่ awake ไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ให้เป็นหิน awake นี่มาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งวะ สรุปว่าอาเจนดวงผมเองก็ได้นะครับที่สวย <laughs> แล้วได้ของเดิมนะครับ อ่ะ คราวนี้เราดูนี้ดีกว่า กงล้อนรก1ทีเหมือนเดิม อ่ะ วันแรกเปิดได้ใบเรียกนะครับ วันที่2เปิดได้ใบธาตุนะครับ วันที่3จะเปิดได้ใบสุ่ม3-6 ดาวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เช็คชื่อ 20,000 ผจญภัย3ครั้ง 20,000 รับทรัพย์ รับทรัพย์ arena 3ครั้ง 20,000 dungeon พิเศษตีไปแล้วเมื่อกี้เลย 20,000 หอคอยไม่สิ้นสุด1ครั้ง 20,000 มา หมุนกงล้อนรก อ้าว ประดับ4-6 ดาว ไม่สุ่มแล้วเว้ย แต่ว่าดวงดีนะครับเนี่ยได้ประดับ4-6 ดาว โอเค สุดยอด ไปเปิดเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกล่องกันอีกสักหน่อยดีกว่า เอาให้เหลือแบบวันเดียวแล้วกันนะ พวก14 ชั่วโมงเนี่ยผมเปิดออกไป อู้ แต่ความเร็วน้อยไปหน่อย ต่อครับต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่อะไร กล่องอุปกรณ์ ใบสุ่ม3-6 ดาว โห กากลิกิ โอ้เปิดกล่องได้ ruby ดีครับ ดีครับ สนับสนุนให้เปิดได้ ruby <laughs> ชอบชอบชอบ เปิดได้ ruby เยอะก็ดีเหมือนกัน 3-6 ดาวอีกแล้วจ้า โอ้โห ก๊อปปี้มาเลยแค่เปลี่ยนจากเวทเป็นโจมตีกายภาพ จะให้แรงๆก็ไม่ได้ ให้เยอะๆก็ไม่ได้ ขอแบบสุดๆไปเลยได้ไหม ของไม่สุดนี่เอาไปทุบทิ้งหมดอ่ะ โอ้โห เลือด แต่เลือดน้อย โอเค เอาแค่นี้แล้วกันสำหรับการเปิดเดี๋ยวผมค่อยกักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดอีก คราวนี้เรามา4-6 ดาวดีกว่า ประดับ4-6 ดาว ประดับเดท <laughs> มันมีปะวะ <laughs> ได้แค่ตาบอดนะครับ ตาบอดก็โอเคครับ โอเค ถือว่าใช้ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับพบกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ